จะไม่ให้ฉันทำคลิปงานบ้าน ไม่ให้ฉันทำคลิปในบ้านได้ยังไงพวกเธอหนึ่งออกบ้านแค่วันเดียวเนาะ
อาทิตย์
ออกจากบ้านนั้นก็อยู่แต่ในบ้านทำอย่างนี้แหละพวกเธอ ทำที่อย่างพวกเธอเห็นนี่แหละ ก่อนที่ฉันจะตกผลึกในการทำคลิปนะพวกเธอ ฉันก็คิดอยู่นานนะ แล้วก็เหมือนหลงทางอยู่พักนึงนั่นแหละ แต่ฉันก็มานึกคิดขึ้นได้ทีเนี้ย ถ้าเราจะทำคลิปอะไรสักอย่างนะ เราต้องไม่ฝืนตัวเองนะพวกเธอ ไม่เสียความเป็นตัวตนของเรานะพวกเธอ แต่มันก็หลายคนหลายความคิดเนาะ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน อันนี้ก็คือความคิดของฉันพวกเธอ อย่างน้อยๆมันก็ไม่เสียความเป็นตัวตนของเราไปนะ ฉันจะเล่าว่าที่ฉันสร้างช่องนี้ขึ้นมานะพวกเธอ ฉันสร้างขึ้นมาจากที่ไม่มีคนรู้จักฉันเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนรู้จักฉันเหมือนเดิม <laughs> สร้างแบบจากผู้ติดตามเป็นศูนย์นะพวกเธอ ตอนแรกสามีฉันจะแชร์นะพวกเธอ แต่ฉันก็บอกว่าไม่ต้องแชร์หรอก ฉันอยากสร้างช่องขึ้นมาโดยที่ไม่มีคนรู้จักฉัน ลองดูว่าฉันจะทำได้ไหม จะสร้างรายได้ได้ไหม จะมีคนดูไหม จากที่ไม่มีคนรู้จักเรานะพวกเธอ มันไม่ใช่เฟซเนาะที่จะมีเพื่อนรู้จักกันนะในชีวิตจริงนะ ฉันสร้างเพจนี้มาประมาณ 3 ปี เกือบ 3 ปีแล้วพวกเธอ แต่เหมือนประมาณแบบปีแรกๆอะ ฉันก็เหมือนสร้างแล้วก็ทิ้งร้างมันไว้นะ เหมือนตอนนั้นยังไม่จริงจังกับมันเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะจริงจังไปถึงตอนไหนแล้วพวกเธอ <laughs> จนแบบเพจฉันแบบสร้างรายได้ได้นะพวกเธอ ฉันก็เลยอนุญาตให้สามีฉันแชร์ แล้วฉันสร้างเพจนะพวกเธอ ฉันไม่เคยคิดน้อยใจเลยนะ ไม่เคยจริงๆพวกเธอ ฉันไม่เคยคิดว่าคนนั้นคนนี้ไม่มากดติดตาม คนนั้นคนนี้ไม่ดูคลิปนะพวกเธอ ก็เหมือนเรานั่นแหละเนาะ เวลาเราเลื่อนไปนะ เราอยากดูอะไรเราถึงหยุดดูนะพวกเธอ แล้วฉันก็ไม่เคยบอกให้คนรู้จักฉันนะ ไม่เคยบอกให้ใครมาติดตามเพจฉันด้วยพวกเธอ แต่ถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วฉันก็แบบขอบคุณมากๆนะพวกเธอ แล้วฉันจะเล่าอะไรให้พวกเธอฟังด้วยนะคลิปนี้นะ ให้เจ้าตัวมันมาได้ยินด้วย <laughs> มันมีน้องคนหนึ่งพวกเธอรู้จักกันนี่แหละ เจ้าตัวมันจะรู้ดีพวกเธอ รู้จักกันดีเลยแหละ มันทักมาหาฉันพวกเธอ บอกว่าหนูดูคลิปพี่นะสนุกดี ฉันก็เลยตอบกลับไปว่าดูแล้วก็ทำไมไม่กดติดตามหน่อย ต้นคลิปฉันอุตส่าห์บอกว่าฉันไม่เคยบอกให้ใครมากดติดตามใช่ไหม มันนี่แหละพวกเธอคนแรกที่ฉันบอกนะ เพราะเจ้าตัวมันรู้ดีว่าทำไมฉันถึงบอกให้มันมากดติดตามเพจฉัน แต่มันก็ไม่กดนะพวกเธอ มันหัวเราะเฉยๆ แต่ฉันก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรมันหรอก ถ้ามันได้มาฟังนะมันก็รู้ว่าฉันไม่โกรธมัน ฉันไม่โกรธแล้วก็ไม่น้อยใจใครเลยพวกเธอ ฉันอยากทำของฉันเอง คนอื่นก็เหมือนเรานี่แหละพวกเธอ เราอยากดูอะไรเราสนใจเรื่องไหนเราก็ถึงดูเนาะ ไม่ใช่แค่เรารู้จักกันแล้วจะมาดูให้กันแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะพวกเธอ ฉันนะพวกเธอสร้างช่องนี้ขึ้นมาด้วยความอยากเอาชนะ อยากเอาชนะตัวเองพวกเธอ อยากเอาชนะกูรูทั้งหลายแหละ กูรูแบบว่าให้คนไปปฏิสัมพันธ์ช่องตัวเองนะพวกเธอ ฉันจะบอกว่าฉันฉีกทุกกฎแล้วพวกเธอที่ฉันทำของฉันเองนะ ก็ยังสามารถผ่านสร้างรายได้ได้นะพวกเธอ มาแวะเซเว่นก็ได้ของป้ายเหลืองเต็มเลยนะพวกเธอเห็นไหม ใครที่ยังไม่ผ่านนะ เจอคลิปคนอื่นนะอย่าเพิ่งไปนอนฟังเขาพวกเธอ ลุกไปอัดคลิปพวกเธอ สิ่งเดียวที่จะผ่านคือลงคลิป ไม่ใช่ไปปฏิสัมพันธ์ มารับน้องปิมที่โรงเรียน แม่ซื้อแซนด์วิชมาให้หนูไหม ซื้อสิลูก เพราะว่าตอนเช้าคุยกันแล้วไงพวกเธอว่าจะซื้อแซนด์วิชให้เขา พูดก็จะหาว่าฉันเอาลูกมาเป็นข้ออ้างอีก ตัวเองงกไม่ยอมบอกงก น้องปิมบอกฉันซื้อแซนด์วิชอันนี้จริงๆนะพวกเธอตอนเช้าน่ะ แต่มันก็เป็นดวงดีของฉันไงที่ฉันไปเจอป้ายเหลืองพอดี วันในคลิปนี้น้องปื้มเขาไม่สบายหรอกพวกเธอ ก็เลยเป็นหงอยๆ เอาเมื่อกี้แม่ยังบอกหงอยๆ ยิ้มเฉยเลยมาถึงตอนนี้ <laughs> ไม่หรอกพวกเธอ ปกติเขาก็จะวิ่งตามพี่เข้ามาไง อันนี้ให้แม่อุ้ม แล้วก็อยากเดินเล่นนะปกตินะ แต่วันในคลิปนี้คือเขาตัวร้อนจริงๆ นั่งเล่นได้แป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าปื้มอยากกลับบ้าน ปื้มอยากไปหาพ่อ นั่งเฝ้าน้องปิมว่ายน้ำ ฉันก็เลยโทรให้สามีฉันมารับน้องปื้มกลับบ้านพวกเธอ ตัวแค่นี้รู้จักบอกเองนะ ปื้มไม่สบาย ปื้มอยากไปกินยา ก็ถามอยู่ว่าให้แม่ไปส่งไหม เดี๋ยวแม่ขี่มอไซค์มา ปื้มจะให้พ่อมารับ ปื้มจะกลับกับพ่อ ดูเขานั่งรอพ่อเขามารับพวกเธอ แต่เผื่อฉันมาตัดคลิปนี้น้องปื้มเขาก็หายดีแล้วแหละ ผ่านไปอีกแล้วหนึ่งวันของฉันพวกเธอ ไปแล้วนะ